มีกราฟเรื่องของทิศทางราคาเงินเพราะช่วงที่ผ่านมาเงินก็ร้อนแรงมากจริงๆมีช่วงที่ขึ้น
โอ้โห ดูดูจะร้อนกว่าทองเลยนะ
ใช่ดูร้อนกว่าขึ้นมากกว่าแต่ว่าก็มีความผันผวนมากกว่าเหมือนกันด้วยคุณมนต์แล้วเงินล่ะคะเคลื่อนไหวกรอบยังไงคะคุณมนต์คะ
ค่ะ ค่ะก็เงินเนี่ยเอ่อปีที่แล้วก็ซิ่งมากค่ะขึ้นไปแบบให้ผลตอบแทนเยอะกว่าทองคำแต่ขาลงก็ซิ่งกว่าค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อย่าง เรามาดูว่าทองเนี่ยปีนี้ลงมาจากต้นปี all time high ลงมาที่จุดวันนี้เนี่ยลงมาแค่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีตัวเลขกลมๆนะคะแต่เงินเนี่ย all time high ไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบอะค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสี่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับเจ็ดสิบสี่เนี่ยลงมาเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นแรงกว่ามากแต่เวลาลงเขาก็จะลงแรงกว่ามากด้วยเหมือนกันเพราะว่าคือเรามองว่าถ้าเทียบเนี่ยเงินก็เหมือนเงินกับทองก็เหมือนเทียบกับหุ้นตัวเล็กกับหุ้นตัวใหญ่แต่ว่าเงินก็จะหมายถึงหุ้นเล็กที่ที่แบบเอ่อที่มี market cap ที่น้อยหน่อยปริมาณการวิ่งก็จะก็จะขึ้นลงได้ได้มากกว่าแต่โดยรวมก็ยังเชื่อว่าเงินเนี่ยภาพไม่ไม่ได้เปลี่ยนไปเหมือนกันโดยที่เอ่อเรามองว่าเป็นการพัก
อืม
เพื่อขึ้นต่อจะมากกว่าของตัวเนื้อเงินนะนะคะโดยที่ตอนนี้จุดที่จริงๆวันนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ก็ไม่แย่อย่างขออนุญาตให้ให้เปิดกราฟให้นักลงทุนดูนะคะก็
ค่ะ
ตัวเงินเนี่ยค่ะเป็นภาพ Cup and Handle ซึ่งภาพ Cup and Handle ภาพนี้ของทองคำอ่ะเกิดขึ้นเมื่อสักปีที่แล้วปีปีปีกว่าๆที่แล้วแล้วพอตอนที่เป็นภาพเนี้ยทองคำวิ่งแรงมากตอนนี้เงินเพิ่งเพิ่งเริ่มจบกำลังจะเริ่มเข้าภาพ
อืม
Cup and Handle ดังนั้นในรอบนี้เรามองว่าแนวรับของเนื้อเงินนะคะอาจจะเห็นได้ประมาณแค่เนี่ย เอ่อตอนนี้เขาให้แนวรับมาอยู่ที่หกสิบเก้าถึงห้าสิบเหรียญนะคะหกสิบเก้าถึงห้าสิบเหรียญ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อต่อออนซ์ก็คือดังนั้นแถวแถวลงมาแถวแถวนี้ค่ะจริงๆ ตอนนี้มันอยู่เจ็ดสิบสี่ก็ถ้ารอลุ้นลงมาหน่อยนึงก็แถวๆสักเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบ
ค่ะ อีกนิดนึง ค่ะ
หกสิบ ห้าสิบห้าอาจอาจจะแบ่งเป็นสามไม้เป็นจุดทยอยเข้าซื้อได้ค่ะก็
ค่ะ
ก็ภาพรวมเนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่าเงินเนี่ยมี มีดีมานที่ใช้เยอะมากนะคะในกลุ่มพวกโซล่าหรือว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็ความสามารถในการผลิตของเหมืองยังจำกัดอยู่ยัง
ค่ะ
ปริมาณยังได้ไม่เยอะเท่ากับทองคำแต่ว่าความต้องการในฝั่ง ที่เป็นอุตสาหกรรมเนี่ยใช้เยอะมากต่างกับทองคำตรงที่ว่าทองคำเนี่ยผู้ซื้อวันนี้เป็นธนาคารกลางเป็น
ค่ะ
อี ที เอฟ เป็นเป็นกลุ่มลงทุนอุตสาหกรรมใช้ไม่ได้เยอะมากแต่เงินเนี่ยวันนี้แค่อุตสาหกรรมใช้กลุ่มเดียวก็ไม่พอแล้วนะคะยังยังไม่ได้พูดถึงกลุ่มที่เป็นเข้ามาลงทุนเลยดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เลยมองว่าในแง่ของผลตอบแทนของเงินเนี่ย เวลาที่มันวิ่งอ่ะมันจะวิ่งแรงกว่า ก็คือให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า แล้วก็
ค่ะ
เอ่อในในแง่ของ demand เนี่ยเราก็มองว่ามันมี demand ที่เป็น real demand support จริงๆ ดังนั้นเงินก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งสินทรัพย์ที่น่าลงทุน แต่เงินในเมืองไทยเนี่ยค่ะ ตอนนี้พอถ้าซื้อเป็นแท่งอ่ะ มันก็จะมีเรื่อง วี เอ ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักลงทุน
อืม
แต่บางท่านอาจจะมองว่าโอ้ถ้าฉันซื้อวันนี้ฉันเก็บเข้า silver ที่ เจ็ดสิบ เหรียญ ยังไงก็มองว่า
ค่ะ
break all time high ทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างน้อยก็ได้ สี่ ห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ โดน แวต สัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นอะไร
ค่ะ
ก็บางท่านก็อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าบางท่านบอกว่าเออฉันไม่อยากเสีย แวต จริงๆ การลงทุนในฝั่งพวกเอ่อ TFEX นะคะ TFEX ก็ก็มีตัว
ค่ะ
Silver Future ให้ลงได้ แต่นี้ก็จะต้องมีความเข้าใจในการลงทุนและใช้เงินลงทุนที่น้อย มีได้ leverage สูง หรือบางท่านก็อาจจะไปเลือกลงทุนที่เป็นพวก อี ที เอฟ ต่างประเทศที่เป็น อี ที เอฟ ลงทุนในในเนื้อเงินก็ได้ค่ะ